Hello, Thailand!
สวัสดีพี่น้องชาว SCT ทุกท่านครับ วันนี้พบกับ SCT สุรินทร์ครับ ของถูกของดีต้อง SCT สุรินทร์ครับ วันนี้เดี๋ยวไปดูครับ อัปเดตสินค้าแล้วก็ก่อนจะส่งท้ายกันปีใหม่นะครับ เอามาเลยนะครับเผื่อท่านใดถูกใจก็กริงกรางกันเข้ามาเลยครับผม เบอร์โทรก็ตามไลน์ตามเบอร์โทรก็ตามนี้แหละครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ลำดับแรกก็ไปดูตู้ลำโพงครับนี่ตู้ลำโพง 18 นิ้วนะครับ ของทาดาครับ ตัวนี้นะครับ นี่เสียงดี เอาไว้ test หน้าร้านนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้ test หน้าร้านเสียงดีเวลา test เสร็จแล้วคนเขาฟังเสียงเขาอยากได้เขามาขอซื้อ แต่ก่อนไม่ขายครับ แต่พอดีว่าวันนี้ได้ตัวไอ้15 นิ้วมาแล้วนะครับ เนี่ยได้15 นิ้วมาตัวนี้นะครับ ได้15 นิ้วนะ ก็อยากจะเคลียร์พื้นที่ด้วยแล้วจะเอาตัวนี้นะครับเนี่ยฮะขายเฉพาะตู้เบสนะครับข้างบนไม่ขายนะครับ ในตัวนี้ไม่ขาย กลางแหลมไม่ขายนะครับ ขายเฉพาะตู้เบสนี้นะครับ เนี่ยฮะเป็นตู้ของทาดานะครับ18 นิ้วโครงหล่อครับเนี่ยนะครับ อยากให้มารับเองนะครับ ตัวนี้คงส่งไม่ไหวนะครับรับประกันเรื่องเสียงครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นสเปคคอนประมาณนี้ครับนะครับ ทั้งสองตู้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ทั้งสองตู้เลยครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตู้ละ 4,500 ครับ ตัวนี้นะครับ ตู้ละ 4,500 ไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพยังสวยครับ อยู่หน้าร้านตลอดนะครับ เหมือนตู้ผู้ดีครับ ไม่เคยโดนแดดโดนฝนนะครับ ตัวนี้ตู้เดิมๆนะครับ อยู่แต่หน้าร้านนะครับ ครับเดี๋ยวไปดู power amp นะครับ มีตัวไหนบ้าง ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวแรกครับมิกด้านบนนะครับ ตัวนี้อยากขายนะครับ ตัวนี้อยากขายแต่ก่อนขาย 1,500 เราขายไม่ได้นะครับ วันนี้เอาไปตัวนี้นะครับบลูทูธอะไรได้หมดนะครับ นี่เป็นของ A1 นะครับนี่ A1 A77 ตอง7นะครับ BT ครับ ตัวนี้นะครับบลูทูธได้ USB ได้นะครับ Echo มีนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับ ตัวนี้ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทพร้อมส่งไปเลยเอาหนึ่งอันนี้ 1,000 บาทพร้อมส่งไปเลยเด้อนี่เด้อใครเอารีบเลยนี่ ราคานี้นี่ไม่ได้อีกแล้วเอาไปดู ไปดู pre ตัวนี้เนี่ยเป็นของเก่านะยังไม่ไปนะตัวนี้นะครับ pre สองทางเนี่ยยังไม่ไปนะ DBX นี่ อันนี้เป็นของเก่ายังไม่ไปนะครับ นะครับนี่ นะครับ รุ่นนี้รุ่นเดิมนั่นแหละครับ รุ่นเดิมของคลิปที่แล้วนะครับยังไม่ไปครับ อันนี้เป็น NPE นะครับ NPE เป็น pre ของ surround นะครับของ NPE นะครับ รุ่น CK001 อันนี้ของตัวที่แล้วเหมือนกัน อันนี้เป็นแอมตัวนี้มาใหม่นะครับ Fire and Fire นะครับ ตัวนี้ Fire and Fire นะครับ รุ่นนี้เลย นะครับ รุ่นนี้เลย Q800 สภาพก็มีสนิมนะครับ มีสนิม ไม่ค่อยสวยตัวนี้3,500ครับ ดันนั้นได้18ได้นะครับ18ข้างละหนึ่งก็ได้อยู่นะครับ15ได้นะครับ ใช้ปกตินะครับ volume ยังหนึบๆอยู่เลย สภาพไม่สวยแต่คุณภาพโอเคเลยครับ คุณภาพเทพเลยล่ะ นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูด้านหลัง ต่อไปนี้ก็เป็น AJ ครับเข้าใหม่นะครับ AJ ตัวนี้ ตัวนี้ก็7,000นะครับ นี่เข้ามาใหม่นะครับ ไอตัวนี้คราบเนี่ยเป็นของเดิมนะครับ ยังไม่ไปนะครับคราบ Audio นะครับ PV9 นัดกันมาดูพรุ่งนี้นะครับ คอยดูว่าจะยังไงนะครับ ตัวนี้8,000นะครับ ตัวนี้8,000เด้อ ครับ Audio PV9 8,000นะครับ ตัวนี้จอปกติทุกอย่างปกติหมดเลยครับ สวยข้างในเดิมๆนะครับ ข้างในเดิมๆสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันหน่อย เดี๋ยวขอหมุนแป๊บหนึ่งครับ ขอหมุนแป๊บหนึ่ง มันจะได้ไม่ย้อนแสง นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ pre ด้านหลังดูอีกรอบหนึ่งอันนี้ pre ด้านหลัง pre กับ cross อันนี้ด้านหลังเด้อนี่ นะครับ ด้านหลังประมาณนี้นะครับ ต่อไปอันนี้ก็เพิ่งหลุดเพิ่งมานี่ อันนี้ด้านหลังของ Q800 นะครับนี่ นะครับนี่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยฝุ่น อันนี้ยังอยู่ อันนี้ยังอยู่เลย นะครับ แต่ใช้งานปกตินะครับนี่ นะรูปไม่หล่อแต่พ่อรวยครับตัวนี้นะครับ นะครับ นี่พัดลมทำงานปกตินะครับ ข้างในเดิมๆนะครับ นะครับ3,500ไม่รวมส่งนะครับ อันนี้เป็น AJ เป็นของ AJ ครับ อันนี้ AJ ครับนะครับ แล้วอันนี้เป็นหลังของ PV9 นะครับ PV9 นะครับ ด้านหลัง PV9 เดิมๆนะครับ สนใจก็กริ้งกรางกันเข้ามาครับ เดี๋ยวไปดูอันนี้กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวไป ดู โน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้โน้ตบุ๊ก เดี๋ยวโน้ตบุ๊ก อันนี้โน้ตบุ๊กครับ นี่ Core i อะไรเนี่ย Core i5 นะครับนี่ Core i5 นะครับ Core i5 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 2,500 บาทนะครับนี่ เครื่องใหม่ๆ 2,500 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดู อันนี้ก็ข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูข้างในนิดนึง คือบ่ไป เอามาแล้วนี่ มาแล้ว ครับนี่ สวยๆ คีย์บอร์ดคีย์เบิร์ดใช้ได้ปกตินะครับ 2,500 เด้อนี่ ครับ ใครเอากันนี่เลยกริงกลางมานะครับเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ต่อไปทีวีนะครับทีวี32 นิ้ว TCL ครับตัวนี้32 นิ้ว TCL ดิจิตอลทีวีนะครับตัวนี้ เอาไปครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทไม่รวมส่งอยากให้รับเองนะเพราะว่ามันไม่มีกล่องมาอยากให้มารับเองนะครับตัวนี้ 1,000 บาทนะครับ 1,500 บาทเดี๋ยวดูตัวโตไปครับ ตัวนี้เป็นตู้เชอร์แมนนะครับ15 นิ้ว ตัวนี้ ตู้เชอร์15 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นตู้เหมือนพวกเขาร้อง งานปาร์ตี้ในบ้านธรรมดานะครับมีตัวนะเนี่ยมองเห็นไหม นี่แอมในตัวนะครับ เนี่ยแอม เดี๋ยวกระเถิบดูแอมนี้นะ มองเห็นไหม มี EQ บลูทูธได้นะครับมี EQ ได้เนี่ยครับ นะเป็นตู้15 นิ้วนะครับ นี่ เป็นตู้15 นิ้วนะครับ ตัวนี้ 3,500 บาทนะครับนี่ไม่รวมส่ง เป็นตู้15 นิ้วเสียงดี นะครับ เชอร์แมนนะครับ นี่ โลโก้เขา อันนี้ก็ด้านบนนะครับ 3,500 บาทนะครับ ได้2ตู้เลยนะครับ 3,500 นี่ได้2ตู้เลย บลูทูธ USB ใช้ได้หมดนะครับ เอาไปก็เสียบแต่ปลั๊กกับ โจะกึ่มเลยครับ เดี๋ยวตู้ดูมีเครื่องปั่นไฟด้วยครับนี่เครื่องปั่นไฟ เดี๋ยวดูเครื่องปั่นไฟหน่อย ตัวนี้6 กิโลนะครับของโปโลนะครับนี่6 กิโล2โปโลเด้อนี่ 22,500 บาทเลยครับ 6.5 โลนะครับ อยากให้มารับเองเด้อนี่ใช้งานปกติ ยังสวยๆอยู่เลย นะครับนี่ ครับ นี่นะครับนี่สเปคเลยนะครับนี่ ใครชอบสเปคก็ดูเอาเด้อนี่ ด้านหน้า อันนี้ตัววัด อันนี้จะเป็นตัววัดชั่วโมงนั่น ด้านหน้าเนี่ยนะครับ 6.5 โลครับ 22,500 บาทครับตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวไปดูตัวนี่ถัดไปครับ ดูแอมดูไอ้นี่หน่อย นะครับ นี่เป็นแรกนะครับตัวนี้ โอ้มองเห็นหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวผมไปเปิดไฟหน่อยหนึ่ง มันอยู่ลึก เดี๋ยวผมไปเปิดไฟก่อน น่าจะดีขึ้น อันนี้เป็นแรกนะครับ แรกมีฝาด้วยนี่ตัวนี้ CU ลึก8 นิ้วนะครับฝา มีฝาหน้าหลังด้วยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง นะครับ นี่ นะครับ CU ลึก8 นิ้วครับตัวนี้ 1,500 นะครับไม่รวมส่ง ตัวนี้ 1,500 นะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับต่อไปเป็น TDK ครับ TDK ตัวนี้มาพร้อมแหลกเป็นตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ TDK TM 80042นะครับเนี่ยตัวนี้ ถ้ารุ่นเก่ามันจะไม่มีไอ้2ตัวนี้มานะครับรุ่นเก่าจะเป็น TM 8004ธรรมดาอันนี้เป็นแล้วก็มีขีด2ขีดนี้มานะครับอันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วใช้งานปกติสภาพสวยมากเลย ตัวนี้เจ้าของเพิ่งซื้อมานะครับเนี่ย นี่ขายพร้อมแหลกเลยนะครับตัวนี้ นะครับขายพร้อมแหลกเลยนะครับ 14,000ครับตัวนี้พร้อมแหลก 14,000นะครับ นี่ไปดูด้านหลังนิดนึง นะครับนี่ด้านหลัง ด้านหลังครับ ด้านหลังเด้อ ครับ นี่ด้านหลังพอประมาณ ของมันใหม่อะนะ ของมันใหม่ก็ไม่ต้องบรรยายเยอะนะครับ ครับก่อนจะจบคลิปก็มาเพิ่มเติมกันที่โปรเจคเตอร์นะครับ Acer นะครับในรุ่น X1160 ครับตัวนี้นะครับ X1160 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ แต่ว่าพวกแสงพวก contrast พวกแสงสี contrast นี่ความสว่างเนี่ย ยังดีครับยังใช้ได้อีกนานนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพก็ตามมือสองครับ ก็ พอดูได้นะครับ ไม่ถึงกับมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ยังใช้งานปกติครับตัวนี้นะครับ เอาไปใช้ดูหนังกันปีใหม่นะครับ 1,500 บาทไม่รวมจัดส่งนะครับ สินค้าอยู่เมืองสุรินทร์นะครับ รับเองได้นะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางครับ ขอท่านที่สะดวกโอนนะครับ เพิ่มเติมที่ LINE หรือว่าโทรก็ได้ 0991851402 ครับ หรือว่าท่านจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ยังได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็จากลาเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ